คุณรู้หรือไม่ว่าเด็กสเก็ตหนึ่งปีจะเปลี่ยนแผ่นสเก็ตบอร์ดประมาณ ยี่สิบ แผ่น ราคาแผ่นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้ามีเด็กสเก็ต ยี่สิบ ล้านคน คิดดูแล้วกันว่าเป็นเม็ดเงินขนาดไหน โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี
อุปกรณ์ที่ต้องใช้หลักๆเลย
เริ่มจาก
ตัวนี้ ขาดไม่ได้เลย
อืม
จิ๊กซอว์
สามารถทำอะไรได้บ้างครับตัวนี้
ตัดอย่างเดียว
สามารถตัดตัดไม้แผ่นสเก็ตนั่นนะครับ
แต่เวลาตัดเดี๋ยวพี่อธิบายทีว่ามันต้องใช้งานยังไง แล้วก
อืม็
ที่ต้องใช้ก็คือตัวนี้
อืม
หินเจีย
หินเจีย
แล้วตัวนี้เป็นผ้าขัดเอาไว้เก็บงาน ขัดขอบมัน อ่าฮะ
ครับครับ
ขาดไม่ได้คือต้องเรียนรู้กับมันก่อนว่าเครื่องมือแต่ละอย่างอ่ะมันใช้ยังไง มันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อควรระวังอะไรบ้าง ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันมีให้เลือกเยอะเลย อันนี้ tweezer ที่จะต้องเอามาต้องใช้ก็เป็นพวกล้อ แล้วที่ต้องถอดเอามาทำกัน แล้วก็ส่วนรายละเอียดนี่รู้หมดแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาถอด tweezer แล้วก็ลงมือทำตัดแผ่นสเก็ตอันนี้
ครับ ก็ถอด ใช่ นี่เดี๋ยวตัดแผ่นแผ่นตัวนี้อีกทีหนึ่ง
และแน่นอนว่าก่อนจะเป็น Skate Modify ได้นั้น ก็ต้องรู้จักกับอุปกรณ์สเก็ตกันอย่างทุกอณูกันเลยทีเดียว ถึงจะสามารถ modify สเก็ตได้ แต่เมื่อได้รู้จักไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงมือทำลองมาดูกันสิว่างานนี้น้องพีทจะทำได้ดีขนาดไหนกันเชียว
เคยจับคัตเตอร์ป่ะเนี่ย เคยตัดป่ะ
เคยตัดแต่ไม่ตรงเท่าอย่างอย่างพี่
ค่อยๆดิ
<laughs>
เนี่ย เนี่ยจะยืนเนี่ยเนี่ยดู
เนี่ยเราต้องลองต้องลอง
เนี่ยบีบอย่างนี้ เพราะเวลาตัดเนี่ย ตัวนิ้วตัวเนี้ย มันจะคอยเบรก
อ่า
ดีดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลากไปเลย
นิ้วนางคอยเบรก
อ่า นิ้วกลางเนี่ยนะเป็น
ครับผม
คอยเบรกอีกทีหนึ่ง คือลากไปอย่าหยุด ถ้าหยุดแล้วมันจะเบี้ยว อ่าฮะ
ลากไปเลย
ตัดออกมาเป็นตามแผ่นนี้ ตามตามลายนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวลองดู
ก็อย่างแรกเลยพี่ฟูก็ได้เริ่มจากการเลือกแผ่นว่าต้องใช้ไซส์ไหนประมาณไหนอะไรยังไง
คือถ้าจะทำเอ่อใน Skate Modify หรือเรียกง่ายๆ ดี ไอ วาย ที่เราคิดขึ้นมาเอง อย่างแรกเลยประสบการณ์ แล้วก็ต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรพวกนี้อย่างระมัดระวังนิดนึง หรือก็ชำนาญงานนิดนึง คือต้องอยู่กับมันคลุกคลีกับมันจนชิน ถึงมาประกอบอาชีพพวกนี้ได้ แล้วก็ทำตกแต่งในสิ่งที่เราชอบแล้วเราอยากทำได้ เดี๋ยวก่อนที่จะลองใช้พวกเครื่องมือพวกนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่ให้ตัดแผ่นที่มันใช้ไม่ได้ก่อน แต่ก่อนที่จะตัดอ่ะ
อ่าลองเครื่องมือ
นี่ลอกอันนี้ทิ้งออกก่อน
ได้ผมจัดการเอง
ลอกเลย ใช้แรงนิดนึง
พี่ฟูได้สอนผมเริ่มอุปกรณ์ต่างๆ อันแรกก็ได้จับจิ๊กซอว์ผมบอกตรงเลยว่าผมเคยจับครั้งแรก น่ากลัวอยู่ครับ ครั้งแรกที่ผมจับก็ยากในระดับหนึ่ง แต่ผมลองทำแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
ตอนแรกผมกลัว กลัวว่าน้องเขาทำไม่ได้ กลัวเขาตื่นเต้น เพราะพวกจับอุปกรณ์ พวกเครื่องมือ พวกหินเจียสว่านมันค่อนข้างอันตรายนิดนึง แต่เราต้องคอยคุมดูแลอยู่ตลอด เพราะถ้าเกิดพลาดพลั้งไปนี่อุบัติเหตุนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ต้องคอยดูแลต้องคุมอยู่ตลอด ในส่วนการพวกตัดแผ่นอะไรพวกนี้ คือถ้าน้องๆหนูๆหรือเอาไปใช้หรือจะไปตัดจริงๆก็ต้องให้ผู้ปกครองดูแลนิดนึงที่จะใช้อุปกรณ์พวกนี้ หินเจียก็คือตัวนี้
มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับหินเจียตัวนี้
นี่คือตีนตุ๊กแกเนี่ย นี่
อ๋อ
นี่คือกระดาษทราย ที่เอาไว้ลบมุมพวกนี้
ลบมุม อ๋อ
ลบคมมัน
ลบคมมัน
พวกนี้มันมีหลายเบอร์แต่เราใช้มันเบอร์ละเอียด ตัวนี้จะใช้ยากนิดนึง แต่พี่เทสให้ดูก่อน นี่นะ
ครับครับผม
แปะเข้าไปตรงๆนี้ พี่เสียบปลั๊กก่อน พวกของใช้พวกนี้อันตรายนิดนึง
ต้องระวัง
เพราะเราไม่รู้ว่าสวิตช์มันปิดหรือเปิดไง มันต้องกำแน่นๆก่อนแล้วเสียบปลั๊กดู
หินเจียนี้เอาไว้เจียขอบขอบสเก็ตทำให้สเก็ตไม่คมลบรอยคมต่างๆที่ว่าเวลาไว้จับพอจับปุ๊บก็จะอาจจะไม่เจ็บมืออาจจะไม่โดนเสี้ยนตำอะไรประมาณนั้นครับ
ต้องคุมก่อน เรายังปล่อยไม่สามารถปล่อยให้เขาที่ตัดเองได้ เพราะเครื่องมือพวกนี้ค่อนข้างอันตรายสูงครับ ต้องชำนาญงานกับมันนิดนึง คือเราต้องยืนคุมยืนดู นอกจากน้องเขาเรียนรู้หรือว่าเคยใช้เคยตัดแผ่นพวกนี้โอเคครับ ผมให้ผ่านคือปล่อยได้เลย
คราวนี้น้องพีทก็ได้เรียนรู้กลเม็ดต่างๆในการ modify จากพี่ฟูกันไปแล้วว่ามีอะไรกันบ้าง แต่บอกเลยว่างานที่จะพิสูจน์น้องพีทจริงๆว่าเป็น Skate Modify ได้หรือไม่นั้น ก็คงจะต้องเป็นการ modify ให้ถูกใจลูกค้า แต่ Skate Modify หน้าใหม่อย่างน้องพีทจะมีลูกค้าคนไหนยอมให้น้องพีท modify Skate บ้างล่ะเนี่ย
พีท
ครับผม
มา พอดีเลย เดี๋ยวจะให้ตัดแผ่น tweezer แล้วเพื่อนพี่มาพอดีเลย
อ๋อ
เขาอยากได้แผ่น แล้วก็มีแผ่นมาปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ เอาแผ่นอะไร
แผ่นแผ่นที่ร้านมีปะพี่โฟ
มีเป็นแผ่น เอ่อ เป็นแผ่นแบงค์เนี่ยเป็นแผ่นเปล่า เป็นแผ่นอย่างนี้นะ
อืมนี่ก็ได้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 
ได้ไหม ได้ใช่ป่ะ แล้วลายอ่ะ พอดีพี่ตัดตัดไว้อยู่
เดี๋ยวมาเลือกลายก่อน
ผมว่าเนี่ยนะอย่างเงี้ยน่าจะโอเคนะ
อ๋อโอเค ก็เดี๋ยวเอาเป็นลายนี้นะ
ในเมื่อมีงานมาให้ลองดี งานนี้พีทก็เลยจัดให้เลยเป็นงานแรก การที่ต้องเป็น Skate Modify หน้าใหม่อย่างน้องพีทจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน เราต้องไปเอาใจช่วยกันละครับ
ก่อนถึงก็เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นงานจริงแล้ว เพราะตัวนี้มันไม่ใช่แผ่นเก่า มันเป็นแผ่นใหม่ นี่เริ่มแรกก็เดี๋ยวพี่จะบอกติด ติดตัวนี้ก่อน กะระยะ
ครับ
ให้มันได้ก่อน curve
ใช่ อะ
เอาตลับเมตรวัดอีกทีหนึ่งว่ามันเป๊ะหรือเปล่า ไม่ได้ก็ขยับ คือถ้าส่วนใหญ่ถ้าลูกค้ามาที่ให้มาตัดแผ่นอยู่ประจำคือผมจะมีแบบของผมให้เลือกอยู่แล้วหรือถ้าแบบของผมเขาไม่ชอบก็คือให้เขาเลือกของเขาเองถ้าเป็นในงานตัดแผ่นเป็นพวก longboard cruiser หรืออะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นพวกโคมไฟหรือเก้าอี้หรืออะไรพวกนี้คือแล้วแต่ที่เขาจะชอบในผลงานผม
ตอนแรกเหรอครับผมก็แบบว่าก็มีเหมือนกันนะคิดว่าน้องเขาจะทำได้หรือเปล่าอ่าเพราะว่าเห็นพี่ฟูบอกว่าเพิ่งมาจากรายการและเพิ่งมาหัดอะไรเงี้ยผมก็มีแบบหวั่นๆนะครับ
พอพี่ฟูยกงานลูกค้าให้ทำนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับคิดมากรู้สึกว่าจะทำไม่ได้ออกมาไม่ดีแต่พอได้ลองทำได้ลองจับได้ลองแตะดูได้ลองศึกษาดูก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดมากเลยนะครับก็ทำได้เรื่อยๆงานพวกนี้ต้องใจเย็นครับอย่าใจร้อนถ้าเกิดใจร้อนคือพลาดแน่นอน
นี่ได้แล้วเนี่ย ถือว่าโอเคแล้ว
อืม
แล้วก็ตอนนี้เหลือเอ่อติดกิฟเทปติดกระดาษทราย
มีกระดาษทรายโอเค ติดจากฝั่ง
เคยแปะหรือยัง
เคยครับแต่
เคยนะ
ไม่
ไม่ชำนาญเท่าไหร่
ไม่ไม่ชำนาญใช่
ภาพมันก่อน อันดับแรกเลยวัดขนาดไซส์มันก่อนตัวนี้ตะกรีดออก
สำหรับตัวผมนะครับงานนี้ที่ทำออกมาคิดว่าทำออกมายังไม่ดีครับแต่พอได้พี่ฟูมารู้สึกว่างานนี้รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าได้อย่างพี่ฟูเป็น Skate Modify มาช่วยผมอีกแรงหนึ่งก็รู้สึกว่างานนี้ได้ออกมาเนี้ยบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยครับ
คือนอกจากการตัดแผ่นสเก็ตแล้ว Skate Modify สามารถทำอะไรได้อีกคือมันทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นต้องตัดแผ่นคือสามารถเราเอาแผ่นเก่ามาขัดทาสีใหม่หรือว่าสร้างศิลปะในตัวแผ่นนั้นก็ได้คือขีดเขียนสร้างงานของเราขึ้นมาเองได้คิดแล้วคุณทำดีกว่าคุณคิดแล้วคุณไม่ทำคุณได้แต่เพ้อทำโดยที่มันมีความรู้ในความสามารถของตัวเราแล้วก็ไม่เกินตัวแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่องานที่เราทำ ถูกไม่กลับด้านโอเคครับ
ว่าไงพี่เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ
ได้ ขอดูหน่อยขอดู
ดูหน้าคนทำเนี่ย
อืมนี่น้องมาจากทางรายการนะพี่ที่มา
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำ
มั่วมาอยู่ดีก็หลงหลงมาที่ร้านเฉยเนี่ย
เออ มีเด็กหลงด้วยเหรอร้านนะ
เด็กลองดีด้วย
อืม
ไม่รู้จะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่า ดูที่แผ่นแผ่นได้ไหม
ลองดี
ได้ได้ได้
ลอง
เออนี่น้องทำเหรอ
ลองเล่นก่อนไหม
นี่เพิ่งลองทำวันแรก
เหรอก็ได้โอเคโอเคผมว่า
นี่แผ่นแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
สวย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 
อืม
แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ได้เลย
ใช่ <laughs> สุดท้าย
ด้วย ไม่ใช่เนาะ
เอ้ยใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองเทสดูไหมว่าว่าได้ไม่ได้
มาได้มาได้
ลองยืนลองถ่ายดูป่ะ
ลองต้องลองไปได้ไปไปมา
ไป ไปดิ
และในที่สุดผลงานการ Modify Skate ครั้งแรกของน้องพีทก็ทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าดูจากหน้าตาแล้วไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แต่ผลงานของน้องพีทจะถูกใจลูกค้าหรือไม่ และกูรูอย่างพี่ฟูจะว่าอย่างไรบ้าง คงต้องมาดูกันต่อไปละครับ
ถ้าในเรื่องคอมเมนต์ บางอย่างมันต้อง ระวังนิดนึงพวกสว่าน
ต้องใช้ความปลอดภัยหน่อย
แล้วก็ ใช้ความปลอดภัยนิดนึงทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึง
safety ครับ